เหมียวเหมียวเหมียวทำรายการ <laughs> ทำรายการแมวเหมียวโอ้ <laughs> ออกมา ออกมารับหลวงปู่แล้วมารับหลวงปู่กันแล้ว ออกมารับหลวงปู่กันแล้วน้องน้องแมวเด็กวัดป่งชัย มาแล้วหลวงปู่กลับมาแล้วโลกเนอะ ปู่ไปภารกิจกลับมาแล้ว <laughs> วันนี้ กลับมา ช่วงบ่ายกี่โมงแล้วลูกไป สี่โมงแล้วเนี่ยบ่ายสี่โมงแล้วมีแมวหลับกันอยู่ในบ้าน ออกมากันละ หลับอยู่ตรงนี้ก็มี ตรงนี้อากาศเย็นดีเนาะอืม วันนี้ไปกลับมาแล้วพรุ่งนี้ไปอีกแล้ว พรุ่งนี้ก็ไปอีกคนละที่กันนี่ไปอีกที่หนึ่งวันมะรืนอีกที่หนึ่ง พรุ่งนี้เก้าวันที่สิบไปอีกเนาะ เก้าสิบ สิบเอ็ดหยุดพักสิบสองไปอีกแล้วเนาะ วันนี้ก็จะมีงาน อยู่บ่อยๆนะ ไปช่วยงานการกุศล ช่วยงานการกุศล ครับ เราเป็น เป็นพระนะ เป็นพระเป็นนักศีลนักบุญ ตัวไหนมีบุญมี งานบุญก็ต้องไป งานบุญก็ต้องไปช่วยกัน ช่วยกัน ทำนุบำรุงพุทธศาสนาพระพุทธศาสนา สืบสานประเพณีวัฒนธรรมประเพณี โบราณโบราณ ของชาว ชนบทภาคเหนือครับ น้องๆเมียได้ออกมานั่งเล่นข้างนอกกันแล้วเออ <laughs> แต่ร่มแล้วเนาะแต่ร่มลมตกแล้วข้างนอกยังมีแดดอยู่เลยนู่น แดดยังมีข้างนอกอยู่เลย กอไก่ก็จอเจ็บจอเจ็บกอไก่ ถ้าไปงานข้างนอกข้างงานข้างในไม่ได้ทำเลยนะ หญ้ารกและหญ้ารก หญ้ารกไปเลยมะเมียก็ไม่ช่วยหลวงปู่ทำ ถอนหญ้าเก็บกวาดใบไม้บ้างเลย วันนี้ฝนไม่ตกแล้วเนาะฝนหยุดพักแล้ว พอเราฝนหยุดปุ๊บ <laughs> ชาวนาก็ต้องสูบน้ำใส่กัน ทุกวันได้ยินเสียงเครื่องไถนา วันนี้ได้ยินเสียงเครื่องสูบน้ำ ใช้เครื่องสูบน้ำ สูบขึ้นจากบ่อบ่อบาดาลนะ เพื่อมาเติมในในพื้นนาให้เต็ม น้ำจะได้ไปหล่อเลี้ยงเมล็ดข้าวที่งอกขึ้นมาใหม่ พี่เหมียวมาเดินเล่นกันนะพูนับก่อนลูก นับเช็คชื่อด้วยเช็คชื่อด้วย เช็คชื่อด้วยอันนี้น้องแพนด้าแพนด้าดำหลังจุด ชอบปากกาสามสีเล็ก อันนี้แพนด้าเทาแพนด้าเทาใหญ่น้องน้องสองอนง น้องอันนี้น้องเล็กเล็ก เล็กสองเล็กเล็กสามสหายอยู่นี่ สามสหายอันนั้นน้องเล็กสี่น้องเล็กสี่สหาย เงินขาว น้องมณีทรัพย์ น้องเล็กสามสี จมูกแด่น สองอนง น้องผ้าขาวหลังจุด ทองทองส้มส้มทองส้มทอง ทองหางยาวส้มขาวเล็ก น้องผ้าขาวหัวจุด ผ้าขาวหลังเหลืองเล็ก ซับทวีซับทวี ทางนี้น้องอะไรลูก นี่น้องทองอ่อน น้องทองหางยาวทองหาง ทองหางลาย น้องเทาเทาขาว น้อง ส้มขาวใหญ่น้องเทาใหญ่ น้องอะไร มณีนินมณีนิน ทีนี้น้อง สองสหายอยู่นี่หนึ่ง สองสหายอยู่นี่หนึ่งเนาะ อีกหนึ่งอยู่ทางไหนแล้ว อีกหนึ่งอยู่ทางไหนอันนี้น้องสามสหายอยู่นี่หนึ่ง ครับ อันนี้มาทางนี้ละ ทางนี้น้องสี่สหายเทา สี่สหายเทาเล็กเทาอะไรนะ น้องแพนด้าแพนด้าดำดำขาว ถ้าดำขาวท้องเสียดีขึ้นมาแล้วเนาะมันนี้ อันนี้น้องอะไรนะ <laughs> น้องจำจุลี จำจุลีแพนด้าเทาเทาหลังจุด แพนด้าเทา เทาเล็ก แพนด้าเทาเล็ก แพนด้าเทาใหญ่ นี่น้องสี่สหายอยู่นี่หนึ่ง ผ้าขาวผ้าขาวหลังเหลืองผอมจังเลยลูก ออกมากันตรงนี้ประมาณนี้เดี๋ยวดูทางโน้นเองเมื่อกี้เมื่อกี้เดินข้ามมาไม่ได้เช็คชื่อเลย มานี่แล้วมาทางนี้แล้วมา ทางนี้หน่อย เช็คชื่อไปหมดอันนี้ใครลูกหนุ่มหล่อดำขาว หนุ่มหล่อดำขาวใครอยู่บนหลังคา อยู่บนหลังคานุ่มแพนด้าดำแพนด้าดำก้นจุด นี่น้องอะไรลูกทองอะไรเนี่ย ทองอะไรไม่รู้ทองมีหลายทองจำไม่ได้ น้อง สีสีหางยาว <laughs> สีหางยาว มาใครอยู่บนหลังคาลงมาแล้วเอาลงมาแล้ว ลงมาลงมาลงมา ตุ๊บ แพนด้าแพนด้าดำก้นจุด น้องเทาลาย เทาลายอยู่นี่ น้องใครน้องจินตลากับ เจนวรัตน์อยู่นี่เหรอ จินตลานวรัตน์อยู่ในบ้านจินตลาอยู่นี่ จินตลา ใครอีกผู้เช็คเรียกไปครบเลยเนี่ยอยู่ในบ้านในนู้นก็มีลูก มาเมียเข้ามาบ้านแล้ว เข้ามากันหรือยังจะเข้ามาหรือยัง เข้ามาหลวงปู่กลับเข้ามาโอ้หลวงปู่กลับเข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วแล้ว อ้างใครอยู่ในบ้านนี้โอ้นี่ไงน้อง สามสีอ่อน สามสีอ่อนโอ้ยนวรัตน์นอนอยู่นี่เลย นวรัตน์นอนพุงใหญ่อยู่นี่ <laughs> นวรัตน์น้องนวรัตน์เจนวรัตน์อยู่นี่ครับ นอนสบายใจเลย แล้วนอนสบายใจเลยเดี๋ยวไปดูข้างในบ้านที่มีใครอีก ดูข้างในบ้านที่กินอาหารกันหมดไหมลูก อาหารให้ไว้ตั้งแต่ อู้ตั้งแต่เช้าแล้ว มีใครเนี่ยมันนีนิน มันนีนินเอานี่รถแพนด้าหนวด แพนด้าหนวดอยู่นี่ แพนด้าหนวดอยู่นี่เนาะ อันนี้ใครอีก นี่อันนี้สองอนง สองอนงอยู่นี่หนึ่งสองอนงอยู่นี่สอง สองอนงอยู่ตรงนี้ครับ สองอนงผอมแห้งแรงน้อยแต่ก็ กระโดดโลดเต้นได้อยู่นะแต่ตัวผอมแค่นั้นเองนะ ไป ใครหิวก็กินแล้วเลยใครไม่หิวก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยว ปู่ให้จัดอาหารให้ตอนเย็นนะลูกนะ ตอนเย็นจัดอาหารให้กินนะ นั่งเล่นกันไปก่อนลูกเนอะนั่งเล่นไปก่อนนะลูกครับนั่งเล่นไปก่อนเนาะเดี๋ยวตอนเย็นก่อนเนาะค่อยกินอาหารเนาะจะได้ กินพร้อมๆกันได้กินอิ่มๆอร่อยๆ กินกันคนละครั้งละครั้งก็ อาหารเหลือ อาหารเหลือแมลงวันจะตอมอืม ครับก็ขอนำภาพบรรยากาศน้องๆเหมียว อยู่กันอย่างแบบสบายๆครับแบบพี่แบบน้อง อยู่กับธรรมชาติแสนสุขใจ อยู่ร่วมกัน น้องเหมียวน้องไก่น้องเล็กเด็กใหญ่เด็กเล็ก เออ หลวงปู่จำชื่อไม่ได้แล้ว จำชื่อไม่ได้เลยชื่ออะไรไม่รู้ ได้มาอยู่ประจำแล้วเนาะ อยู่ประจำแล้วไม่ไปไหนแล้วเนาะ ข้างนอกไปไม่ได้แล้วข้างนอกฝนตกเฉอะแฉะน้ำนาน้ำนามี ออกไปไหนก็ไม่ได้ละ เดินตายคนาก็อย่าเลื่อนตกน้ำตกท่าเนาะ ครับก็ บุขอนำภาพบรรยากาศ น้องๆเหมียวพักผ่อนกันเนาะให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน เขายังไม่หิวข้าวหรอกแต่เขาเดินมาอ้อนหลวงปู่แค่นั้นเอง ถึงอ้อนหลวงปู่กัน <laughs> รวมกันแล้วก็ขอนำภาพนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันขออนุโมทนาสาธุกับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามชมคลิปของหลวงปู่ วันนี้จะมีคลิปดูน้อยนิดนึงเนาะก็ไม่เป็นไรเนาะ ต่างๆมีภารกิจหลายๆอย่างต่างไปน้องบ้างทางนี้บ้างเนาะ ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเท่าไหร่ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านเนาะที่มีความรักความเมตตาน้องเหมียวน้องไก่ ส่ง อาหารการกิน ข้าวของเครื่องใช้หยูกยาเวชภัณฑ์ ให้น้องเหมียวได้อยู่ได้กินครับ ได้อยู่ได้กินเพื่อชีวิต พร้อมทั้ง ส่งปัจจัย ใส่บาตรออนไลน์ ให้กับหลวงปู่นะ และจะซื้ออาหารมาไว้ฉันในช่วง ใน โอกาสที่ฝนฟ้าตกเดินออกบิณฑบาตไม่ได้นะก็ได้ซื้อข้าวซื้อ อาหาร มาไว้ไว้ฉันพร้อมทั้งซื้ออาหารมาเผื่อน้องเหมียวด้วย น้องไก่ด้วยนะ ทีนี้น้องไก่ น้องไก่ก็ แยกย้ายกันไปอยู่ในป่าข้างโน้นป่าข้างโน้นก็มีป่าข้างหลังนู้นก็มีนะ จะได้ยินเสียงขันอยู่ไกลๆ เขาจะไม่เข้ามาอยู่ตรงหน้าวัดนี่แหละ แต่ก่อนนี้เข้ามาอยู่ตรงนี้กัน ทีนี้แยกกันไปอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม ไปหลายก๊กหลายกลุ่มนะ ยังเดินเดินพูดเปี้ยอยู่แถวนู้นไม่มารวมกันตรงนี้แหละ เพราะอาหารจากธรรมชาติที่น้องไก่คุ้ยเคียหากินนั้น ก็ก็มีเยอะอร่อยกว่ากินข้าว <laughs> กินข้าวที่หลวงปู่จัดให้นะ เพราะไก่เขาเป็น เป็นสัตว์ที่หากินด้วย ตัวเขาเองนะ คุ้ยเคียหากินไปด้วยตัวเขาเองเขานั้นก็ก็เป็น ความ เคยชินความ ชำนาญของเขาอยู่แล้วนะครับสำหรับน้องเหมียวนี่นะต้องรอหลวงปู่แค่นั้น หลวงปู่ให้ครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุแล้วก็ขออนุญาตทุกคนทุกท่านที่ มีความรักความเมตตาเนาะ ของท่านมีจิตศรัทธาร่วมในการถวายปัจจัย ใส่บาตรออนไลน์ให้กับหลวงปู่ มีหลายๆท่านเนาะไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามมีหลายท่านครับก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่าน พบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเถิดสาธุ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ อุ้ยรักกันดีรักกันดีสี่ สี่สหายให้พี่ สองอนง เตียขนให้ แม่สามสีอ่อนเลย รักกันดีรักกันดีดูแลกันดีเอ้ย พี่น้องกันเนาะพี่น้องกันดูแลกันดีครับ อยู่กันด้วยความรักความสามัคคี มีความสุขกันดีครับ ครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ